ริการเลยกับ Vespa Sprint 125 iget ABS ค่ะ รถ 25.75 ขอไปค่ะ รถ 25.25 จดปีปัจจุบันเลย ผลิตปีปัจจุบันเลย 40,000 เท่านั้นกดมา
กดเลยค่ะ
กดเลยขอบพระคุณมากค่ะ156เปิดราคาขึ้นมา ท่านอื่นมีมากกว่าเชิญนะคะสู้ต่อไปต่อกันได้41,000ไหมคะสู้ต่อไปได้ค่ะ40,000บาทราคาออนไลน์1,000ราคาไปต่อ41,000ออนไลน์41,000ออนไลน์2,000ออนไลน์2,000ออนไลน์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ42,000ราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อกันได้3,000ออนไลน์3,000ออนไลน์43,000ราคาไปต่อ4,000 5,000ราคาออนไลน์45,000ออนไลน์สู้ต่อไปต่อกันได้ค่ะ45,000บาทราคาตอนนี้สู้ต่อบิดราคาได้45,000บาทไปต่อไหมคะ6,000ราคาเปลี่ยนค่ะ46,000สู้ต่อไปต่อกันได้10ท่านที่เข้ามาช่วยกดราคาค่ะ6,000 7,000ราคาไปต่อ47,000ราคาตอนนี้8,000ราคาเปลี่ยน48ออนไลน์18ออนไลน์ไปต่อไหมคะไหมคะไหมคะ48,000ราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อกันได้48,000บาทนับ1 48,000บาทนับ2 48,000บาทที่หมายเลข309000ไปต่อเลข5ไหมคะอีกสมัยหนึ่งถ้าได้กดเลย50,000บาทขอบพระคุณค่ะ50,000บาทราคาไปต่อ50,000บาทนับ1 50,000บาทนับ2
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
50,000บาทที่หมายเลข30461ไปต่อไหมคะสู้ต่อรีบกด1,000ราคาไปต่อ51,000ออนไลน์51,000ออนไลน์51,000นับ1 51,000นับ2 51,000บาท2,000ราคาเปลี่ยน52,000
นับหนึ่งนับสอง
52,000นับ1 52,000นับ2 52,000บาทที่หมายเลข30340ไปต่อไหมคะหากสู้ได้มากกว่านี้เชิญได้สู้ต่อรีบตัดสินใจนะคะ52,000บาท30340ค่ะนับ
นับหนึ่ง นับสอง
3,000 ราคาเปลี่ยนสู้ต่อรีบกดค่ะ53,000ออนไลน์53,000 53,000นับ1 53,000นับ2
นับหนึ่ง
53,000บาทที่หมายเลข30384ไปต่อไหมคะ4,000ราคาเปลี่ยน54,000 54,000นับ1
นับหนึ่ง
54,000นับ 2มากกว่านี้ไหมคะเรียนเชิญได้54หมายเลข30340ไปต่อไหมคะสู้ต่อรีบกดนะคะ54,000ราคาออนไลน์54,000
นับสอง
บาทนับ3ขายค่ะ
ตกลงขาย 54,000 บาทออนไลน์ 30340 30340 ชนะการประมูลที่ 54,000 บาทขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ